สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
ตุล
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างที่ 17 ตุลาคมจนถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณตุลในเดือนมีนาคมบ้างเรามาดูกันนะคะ
อือหือ มาเลยค่ะคุณตุลนี่
ค่ะ
คุณตุลคือเดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนอริ
ค่ะ
แต่มันไม่ได้เหนื่อยมากคือเราต้องบอกว่ามันเหมือนเราอ่ะจะต้องมีการเตรียมตัวกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะมีการเติบโตมากขึ้นเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยยอมรับเลยว่าตุลเนี่ยปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าเป็นฟันปลาเลยชีวิตอะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงทุกเรื่องเลยทั้งงานทั้งเงินทั้งอะไรต่างๆคือมันเหมือนจะดีก็ไม่ดีแล้วเหมือนต้นปีเนี่ยบางคนนะเรื่องการเงินการทองอะไรไม่ได้ดั่งใจบางคนก็จะมีเรื่องแบบคนรอบข้างหรืออะไรต่างๆมาทำให้ทุกข์ใจแต่พอมาช่วงจังหวะเนี้ยเหมือนจังหวะที่การงานดีขึ้น
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
การเงินการทองขยับตัวดีขึ้นทุกอย่างมันเหมือนมันดีขึ้นมันกำลังจะโฟขึ้นแล้วบางทีเนี่ยนะจังหวะชีวิตก็มีคนมาให้จนมากเกินไป
อ่า
เช่นโอกาส
อ่า
เนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นตัวแปรว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องตั้งรับกับการเจริญเติบโตมากขึ้นไป
มีหลาย มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามา แต่ก็คือไม่กล้า
ไม่กล้าไงแล้วบางคนคือแบบว่าจังหวะการงานผู้ใหญ่เอ็นดูตอนนี้คือเริ่มเห็นผลงานหรืออะไรต่างๆดีขึ้นเพราะพฤหัสกำลังจะเล็งลัคนาและ
ค่ะ
รู้สึกสปอตไลท์กำลังจะมาหน้าบ้านแล้วเขาเอาขาไฟมาตั้งแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าผู้ใหญ่ก็โอ้ยเรียกไปคุยให้งานหรืออะไรต่างๆแต่คุณรู้สึกไงอึดอัด
อืม ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนก็ไม่ได้เข้าประกบติดกันขนาดนี้คุณก็รู้สึกว่าโอ้ยห่างกันบ้างก็ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เหมือนใกล้ชิดกับผู้ใหญ่
อยู่ในสายตา
ก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นการเอ็นดูที่ผู้ใหญ่เอ็นดูคุณมากเกินไปคุณก็จะรู้สึกว่าอึดอัดว่าได้รับอะไรที่แบบว่าหน้าห้องเลยหน้าชั้นเรียนเลยรู้สึกว่าฉันไม่กล้าหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องเริ่มรู้จักที่จะทำตัวเองให้เป็นมืออาชีพมากขึ้นฝึกฝนเข้าไว้ให้ตัวเองแบบต้องกล้าแล้วก็ต้องแบบว่าแกร่งด้วยเหมือนกับว่าเป็นคนที่
ค่ะ อืม อ่า
perfect ในเวลานี้ให้ได้ถึงแม้ว่าจะไม่ 100% ก็ตามแต่เอาความเป็นตัวเองดีที่สุดนะคะเริ่มกันในวันที่1มีนาค่ะดาวเสาร์
ค่ะ ค่ะ
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะแล้วเป็นเกษตรเราบอกแล้วไงว่าตอนนี้คุณกำลังจะขึ้นไปอีก step หนึ่ง
อ่า
step ของปุตะ
เรื่องใหม่ๆ สิ่งใหม่
ใช่ที่เป็นเกษตรแล้วเสามาจากอะไรพันธุความมั่นคงก้าวกระโดดขึ้นไปอยู่บนแท่นแล้วนะกำลังจะรอรับถ้วยแล้วนะตอนนี้คุณจะเป็นแบบกระจอกง่อยไม่ได้แล้วนะคุณจะต้องเป็นเหมือนแบบว่ามือโปรขึ้นมานิดนึงให้คนรู้สึกว่าคุณ
ๆค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
high-end หน่อยให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่านิดนึง
จากมือสมัครเล่นเป็นมืออาชีพแล้ว
นั่นน่ะสิคุณต้องพยายามทำให้ตัวเองมีระดับขึ้นมาพยายามแบบสุขุมแล้วก็มีระดับแล้วก็นู่นนี่นั่นพยายามเข้าสังคมให้เป็นทำอะไรก็พยายามคิดอ่านหรืออะไรต่างๆนานาสมองต้องโลดแล่น
ค่ะ อ่า
อย่าพยายามหยุดนิ่งอย่าพยายาม อยู่กับตัวเองจนมากเกินไปเพราะอะไรน้องตาช่างเนี่ยนะเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองมากเป็นคนที่ชอบแบบเหมือนอยู่ในมุม
ค่ะ อ่า
มีเหตุผลหรืออะไรต่างๆของตัวเองถามว่ามันดีไหมคือมันดีนะแต่บางทีอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยมันทำให้มีข้อเสียการอยู่กับตัวเองมากเกินไปมันจะเป็นความกังวลที่ไม่น่าเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ในจุดนี้พิมก็เลยมองว่าถ้าคุณอยู่พอดีคุณจะมองเห็นว่าโลกกว้างอ่ะเป็นยังไงเพราะดาวเสาร์ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยส่งประกายมาก2ปีครึ่งหลังจากนี้ไป
ค่ะ
คุณจะก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งทำให้ได้ก็แล้วกันนะมาต่อกันในวันที่8มีนาค่ะดาวมฤตยูเดินย้ายแล้วมาอยู่ในเรือนมรณะไม่มีแล้วค่ะดาวร้ายที่เล็งมาเนี่ยนะเขาไปแล้วค่ะเขาไปอยู่ในเรือนมรณะแล้วเขาทำให้ตัวคุณเองเหมือนกับว่ามีภาคพิเศษต่อไปคือจังหวะชีวิตเริ่มก้าวสิ่งดีๆเข้ามาแต่ตัวคุณเองตอนนี้เป็นยังไงมีดาวเกตยังคงแบบเหมือนละสัมละสายวุ่นวายไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจผู้ใหญ่ก็เรียกจังเรียกจังหรือแบบคนนู้นก็ให้งานคนนี้ก็นู่นนี่นั่นแล้วฉันจะไหวเหรออะไร
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
เนี่ยดาวเกตทำให้คุณอะ hyper แต่พิมพยายามจะบอกว่าคุณต้องนิ่งเชื่อไหมตอนนี้ถ้าคุณมีอะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้หรือถ้าคุณแบบรู้จักตัวเองเป็นมากกว่านี้คุณจะรู้สึกว่าตอนนี้คุณเข้มแข็งมากเพราะว่าลายล้อมด้วยสภาวะแวดล้อมเนี่ยดาวช่วยหมดเลยนะแต่แค่ตัวคุณรู้สึก
อ่า อืม
hyper ไปเองแล้วเล็งมากับคู่มิตรเลยก็คือดาวเกตเนี่ยมันเลยทำให้คุณร้อนไปเองทั้งๆที่เพื่อนบ้านดีหมดแต่ตัวคุณร้อนใจนะ
อืม อ่า
เดี๋ยวมาอธิบายตอนท้ายว่าจะทำยังไงให้เข้มแข็งนะ
อือฮึ
มาต่อกันในวันที่11มีนาค่ะดาวพุธ
ค่ะ ค่ะ
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริแล้ววันที่12มีนาดาวอังคารก็เดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะนี่สัมพันธ์กันอย่างชัดเจนมากเลยระหว่างสุภะอริ
อืม อืม
สัมพันธ์ตรงนี้อย่างที่บอกไงว่าไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
ค่ะ หงุดหงิด
หงุดหงิดมากกดดันมากอึดอัดมากทำไมต้องเป็นฉันด้วยทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บ้านผู้หลักผู้ใหญ่ป่วยผีน้องหรืออะไรต่างๆฉันอีกแล้วโอ้ยฉันต้องวิ่งอะไรขนาดนี้ที่ทำงานฉันอีกแล้วที่นู่นฉันอีกแล้วหรืออะไรต่างๆนานาเหมือนตอนนี้ภาระ
อ่า ใครๆก็เรียกหาใครๆก็ต้องให้เราจัดการ
เหมือนกับว่าทุกคนน่ะเห็นคุณเป็นแบบว่าสาธารณะเลยเหมือนกับว่า
<laughs> คนของประชาชนเหรอ
อารมณ์ประมาณนั้นแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยฉันไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อยมากฉันนู่นฉันนี่นั่นตัวเองคิดไปเองแต่ถามว่าข้อดีมีไหมมีนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจริงๆอ่ะการที่เราทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนั่นคือความสามารถอย่างดีเยี่ยมเลยไอ้นู่นก็ไม่หลุดไอ้นี่ก็ทำได้ไอ้นั่นก็ไม่บกพร่องโอ๊ยคุณนี่เยี่ยมมากเลยคือมันต้องคิดในแง่นี้พอถ้าคุณคิดในแง่ดีปุ๊บมันก็ดีแต่ถ้าคุณคิดในแง่ร้ายทำไมภาระทุกอย่าง
อ่า อืม ทำไมซวยจัง
อารมณ์ประมาณนี้มันก็ดังปากเลยแหละต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วที่สำคัญพุธที่อยู่ในเรือนอริเนี่ยนะ ช่วงนี้พูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากก็มีสีติดมาเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าทะเลาะกับใคร
ค่ะ ค่ะ
พูดดีๆเข้าไว้ไหว้วานหรือบางทีปฏิเสธด้วยเสียงที่นุ่มนวลละมุนละม่อมเข้าไว้ตอนนี้จะทำให้คนน่ะเห็นใจคุณมากเลยจะทำให้คนรู้สึกว่าอยากช่วยเหลือคุณเป็นกรณีพิเศษนะมาต่อกันในวันที่15มีนาค่ะดาวอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริแล้ววันเดียวกันเลยค่ะดาวศุกร์นะคะเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะหัวบันไดบ้านไม่แห้งเลย
เสน่ห์แรง
<laughs> คือ มากจัดเลยค่ะคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะก็มีคนมาชอบอีก
ค่ะ
ก็พยายามแบบเขาเรียกว่าอย่ามีเรื่องรักซ้อนละกันเพราะเมื่อไรที่พฤหัสเล็งมาเนี่ยจะทำโทษคุณไม่ทันเลยแหละ
อืม
แล้วคนที่ไม่มีคู่ตอนนี้นะก็ทำให้เรื่องคู่เนี่ยมีความสดใสร่าเริงมากขึ้นบางคนคุยอยู่ชัดเจน เผลอๆปลายปีอาจมีการเปิดตัว
อ่า
รู้สึกว่าสดใสโลกเป็นสีชมพูเลยรู้สึกว่าในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เรื่องคู่เนี่ยมีความสบายใจได้อยู่เรื่องเดียวเลยแหละเรื่องอื่นอาจจะรู้สึกอึดอัดแต่เรื่องคู่เนี่ยรู้สึกว่า love 100% แน่นอนค่ะมาต่อกันในวันที่23มีนาเลยดาวเกตเดินออกแล้วพอปลายเดือนดาวเกตไปเข้าวินาศตัวคุณเริ่มดีขึ้นและเริ่มรู้สึกว่า นิ่งมากขึ้นแล้ว 23มีนามีอะไรพิเศษด้วยเดี๋ยวค่อยบอกว่าทำไมแต่เป็นวันที่ดาวเกตยกออกก่อนทำให้ตัวคุณเองน้องตาช่างเรามีสติสตังมากขึ้นตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเป็นผู้เป็นคนแล้วเริ่มรู้สึกแบบเหมือนเข้มแข็งอะเหมือนอยู่ดีๆก็มีพละกำลังมากขึ้นทำให้ตัวเองไม่ร้อนรนไม่ร้อนใจแล้วก็พอมาวันที่30มีนาดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในลัคนาเมษเรือนปัตตนิเล็งลัคนามา
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ อืม
แล้วมาสัมพันธ์กับวินาศสุภะด้วยตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าตัวเองแบบเหมือนกับตั้งหลักตั้งฐานอะไรได้หลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องการเงินการทองเพราะว่าดาวอังคารการเงินตอนนี้อยู่ในเรือนสุภะทำให้ตัวคุณเองมีในเรื่องการเงินที่ดีขึ้นหลังจากเดือนมีนาเป็นต้นไป
อ่าริต้าเสริมให้แบบนี้ค่ะดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์แล้วดาวศุกร์ณช่วงระยะเวลาช่วงประมาณพฤษภาคมที่จะถึงสัปดาห์ที่3ของเดือนพฤษภาคมนะคะ
นะคะ ค่ะ
ดาวพฤหัสที่แปลว่า King of Lucky ความสุขความสำเร็จความสมหวังสมบูรณ์จะมาจูงมือกันกับดาวศุกร์ในแบบที่ว่าคุณจะพบความสุขความสำเร็จสมหวังสมบูรณ์ในเรื่องของความรักเงินทองและสิ่งที่เป็นความสุขของคุณค่ะช่วง3เดือนนี้นะคะมีนาคมเมษายนแล้วก็พฤษภาคมช่วงต้นๆนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ว่าดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่แปลว่าต้องทำด้วยตัวเองค่ะดาวพฤหัสแปลว่าความเชื่อแปลว่าความศรัทธาด้วยค่ะคุณจะต้องคว้าโอกาสด้วยตัวคุณเองแล้วคุณรู้ไว้เลยว่าโอกาสของคุณสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่ากว่าที่ดาวพฤหัสไปอยู่กับดาวศุกร์แล้วทำมุมที่ดีต่อกันกับดาวใหญ่ๆที่มาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนอย่างที่คุณจะเห็นได้ชัดเลยใน2ปีครึ่งเนี้ยชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้สำคัญมากๆวันที่สำคัญที่เมื่อกี้บอกว่าวันที่ 23 ริต้าคำนวณจากทั้งพิกัดโหราศาสตร์ด้วยนะคะในพิกัดโหราศาสตร์แปลว่า
23 ใช่ค่ะ
คือองศาของสถานที่ด้วยแล้วก็ในวันที่ด้วยแล้วก็ดวงดาวด้วยเนี่ยวันที่ 23 ถึง 26 มีนาคมนี้ที่จะถึงนี้นะคะจะเป็นช่วงระยะเวลาที่จะมีการ set zero ของคุณเลยค่ะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในรูปธรรมเนี่ยแบบรูปธรรมเนี่ยจะมีการ
อืม
set zero พูดง่ายๆเราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในพลังงานนี้ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเหมือนกับว่านับหนึ่งการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่มีสิ่งใหม่ๆเนี่ยถ้าเลขหนึ่งเราเริ่มต้นดีเนี่ย
อืม
มันก็มีชัยไปกว่าครึ่ง
แน่นอน
กลัดกระดุมเม็ดแรกตรงมันก็จะตรงทั้งหมดไปเลยแล้วคือจะไปในทางที่ดีเลยถ้าเกิดคุณจะต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจควรจะต้องไปทางไหนดีริต้าแนะนำว่าไปด้วยกันได้ค่ะไปด้วยกันแล้วก็ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาจะเป็นการมูยัน
ค่ะ อืม
DNA เลยค่ะในแบบของคุณเลยว่าจะต้องไปในทางไหนแบบไหนแล้วก็คนที่ไปด้วยกันจะได้ทราบด้วยว่าปีที่เหลือเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นของคุณภาพหลักรวมๆของชีวิตคุณเนี่ยใน2ปีครึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรค่ะ
อืม
ทำไมถึงจะต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าพลังงานที่เรามองไม่เห็นเราเอาตัวเราเข้าไปมันจะเหมือนกับว่าคงอาจจะได้ยินคำว่าแรงดึงดูดแต่อันนี้คือเหมือนกับว่าเราเป็นแบบไหนเราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในพลังงานที่ดีมันก็จะเหนี่ยวนำสิ่งดีๆเข้ามาเช่นเดียวกัน
อ่า มันเหมือนกับว่าลักษณะเหมือนกับว่าตอนเนี้ยตุลเนี่ยนะเขาดีขึ้นในทุกๆเรื่องแล้วยิ่งถ้าเมื่อไรที่พฤหัสเล็งลัคนาเนี่ยเขาจะ
ใช่
connect กับความศรัทธาได้อย่างแท้จริงแล้วมันเหมือนกับว่าชีวิตชะตาชีวิตเนี่ย
ได้มากกว่าคนอื่น
จะต้องมีความสำเร็จเนี่ยความศรัทธากับความสำเร็จเนี่ยเขาอ่ะจะเป็นคนที่ต่อตรง connect ในจุดเนี้ยให้ความสำเร็จกับความศรัทธาเนี่ยมันลงอยู่ที่ตัวเขาได้ถ้าเขาไปถูกวิธี
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่ากว่าที่ดาวพฤหัสจะมาอยู่แบบจุ๊บปากจูงมือกับดาวศุกร์แบบนี้
อืม อืม
12 ปีมีครั้งเดียวค่ะถ้าใครไม่รีบก็รออีก12
ค่ะ
ปีก็ได้
โอ้โหแก่แล้วค่ะ <laughs> นะคะอืม
นะคะถ้าใครสนใจก็ให้ @rita by DNA นะคะเราจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะใครยังไม่ได้กด
ค่ะ ค่ะ
subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งกดเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ